ต่อตัว
วันนี้เป็นประเพณีการ
เรือ ทอง หรือส่งไปรับใช้ในนรก
พิธีศพนะครับที่ อำเภอพนัสนิคม
ถูกขับโหดใช้งานสยดสยอง
จังหวัดชลบุรีนะครับ
หรือถูกส่งให้ลง
เอฟ ซี จะเห็นว่านี่คือ
กระทะทอง
เดี๋ยวผมจะไปถามว่า เขาทำมันนี่คืออะไรนะครับ
หรือถูกเผาตกลงกระทะเพลิง
คืออะไรนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ให้ทำความดีไว้ให้มากมาก ไม่ยุ่งยากเพราะความดี
ผู้พันสัปเหร่อก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่เห็นที่นี่นะฮะ
มีคู่ชีวิต
เออ
หลวงพระบางจดจำไว้ให้ละเอียด พอเราเพียงขาดใจก็ไปดี
มันจะเป็น
ได้ไปสู่สวงสวรรค์บนชั้นฟ้า
นี่เป็นน้ำมนต์นะครับ
เป็นเทวาเสวยสุขเกษมศรี
จะเป็นน้ำมนต์แล้วก็
ความกุศล
แต่ทุกคนพอ
สมอยู่คุณความดี
พอมาวางดอกไม้จันทร์แล้วก็จะ
ผลที่ดีเป็นไปได้
จะมา
อย่างใจเรา
นะครับ คงเป็นสิริมงคลประมาณนั้นนะครับ
ค่อยๆทำความดีทีละน้อย ทำบ่อยๆจะตกชื่อเข้ากับเขา
พิกัดคืออำเภอ
เพราะผลกรรมนำติดชีวิตเรา
พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ
กรรมคือเงาติดตามตนจนวันตาย จะกี่ภพกี่ชาติกี่สังสารวัฏ กรรมจะมัดเราไว้ให้แบกหาม ถ้ากรรมดีตกประชิดก็ติดตาม แต่แบกหามส่งเราไป
ขออนุญาตครับคุณพี่อยู่ที่นี่ดูแลที่นี่ใช่ไหมฮะ
ได้ดี
ใช่ครับ
พระ
เป็นสัปเหร่ออยู่ที่ขออนุญาตเป็นสัปเหร่อที่นี่ใช่ไหม
โลกความ เขียนเอาไว้
ครับ
พอพอจะอธิบายอันนี้มันคืออะไรที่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 ตรง
เมื่อเลวร้ายจะรู้ ทุกวิถี จะ
อะไรฮะ
อันนี้นี่นี่เขาเรียกว่าทำอะไรกันเนี่ย
ยืนยงคงมั่น ในวาลี
อันนี้นิมนต์มัดน้ำน้ำมนต์มาติกาครับ
เว้นเราเองที่ทำบาป
โอ
น้ำมนต์มาติกา
ให้ยาก้จน
น้ำมนต์มาติกา
ค่อยๆทำความ
ครับผม
คือคนที่วางดอกไม้จันทร์แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคล
ดีให้ตัวเองบ้าง
ใช่
ที่เรา
อ๋อ
ครับผม
สร้างสมทบทุนบุญกุศล
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับผม
เพราะแบ่งปัน
ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แถวแถวบริเวณนี้เขาจะมีน้ำมนต์
นำวิจิตชีวิตคน
เออเออ
ตัวเนี้ย
อ
ให้ถึงวน
คือ
ืม
เวียนว่าย
คือชะล้างอะไรเงี้ย
ต่อเหตุใจ
ครับพี่
เออ
อันนี้นี่ พี่ทำมาหลายปีแล้วนะ
ผมทำตั้งแต่อายุสิบสามครับ
อู
ขอบ้คุณ
ขอบคุณครับพี่
ที่มีเกียรติ และนาคทราบ ฟังณสถานที่นี้อีกครั้ง
พิกัดอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับผู้พันสัปเหร่อ ได้มาร่วมพิธีศพของ เจ้าหลานชายนะครับ ซึ่งมาเสียชีวิตที่นี่ อันนี้คือเมนนะครับที่ยัง ที่อยู่ใน ต่างจังหวัดยังเป็นเมนนะครับนี่คือ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะขออนุญาตนะครับพี่ ครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนั่นคือการเตรียมการนะครับอันนี้ เตรียมการคือจะมีใส่ถ่าน แต่ละที่แต่ละแห่งยังไม่เหมือนกันนะครับ คือที่นี่จะ ทั้งหมดมีมะพร้าวนะครับ ทำพิธีมีถ่าน จะมี ตัวข้างใน เตานะครับ เอาล่ะตอนนี้พระขึ้นมาแล้วต้องขออนุญาตก่อนนะครับ
เจริญพร ฮะ ใครบอกลุงมีกินข้าวอ่ะ แต่ไปเบิ่งในดำ น้องเรียนผมอ้ายเจ้าบอกให้อ้าย ใจเบิ่งดูเปิด แต่
หืม อะไรนะ อ๋อ ประจำประจำ
เก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหม